จะรับเป็นปุ่ม เริ่มค่ะหนึ่งสองของรางวัลเป็น power bank ไปเลยมานะคะแล้วก็
ไทยยังเล่นมันเหมือนเดิมนะครับได้ประตูเร็วจากพี่มุ้ยครับตั้งแต่นาทีที่สองเดี๋ยวต้องรอดูครับเวลาที่เหลือเนี่ยไทยจะทำประตูได้เพิ่มหรือเปล่าอยากให้ยิงสัก ห้าหก เมตรครับ วันนี้ฟุตบอลร้อยแปด VLOG ครับพามาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตครับเกม เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับครับเกมที่สองของไทยครับที่จะเปิดบ้านพบฟิลิปปินส์ครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันในสนามกันครับ
ไหมหรือเราจะก่อน นี่อ่านะคะชอบเตะบอลไหม
เดี๋ยวมาคุยกับแฟนบอลกันหน่อยครับว่าเกมนี้ก่อนเกมที่ไทยจะเจอฟิลิปปินส์เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับนี่
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเป็นไงบ้างครับ
พี่พันธ์ค่ะ
ครับเป็นไงบรรยากาศวันนี้ปีนี้ไทยพอมีลุ้นไหมครับ
มีลุ้นค่ะ ดูฟอร์มที่ผ่านมา
ครับเป็นไงยิงบรูไนมาแล้วเป็นไงบ้างดูแล้ว
มั่นใจค่ะ สุดยอดค่ะ เล่นคือเกมไหลลื่นโดยเฉพาะธีราทรค่ะ คือ ไว้ใจได้
อืม
ยังไงก็ไว้ใจได้ทีมชาติไทยชุดนี้ค่ะ
ครับมั่นใจว่าจะได้แชมป์
มันมั่นใจค่ะ ได้แชมป์แน่นอน
ฝากอะไรถึงนักเตะทีมชาติไทยบ้าง
ฝากให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยทุกคนค่ะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนในสนาม กองเชียร์ทีมชาติไทย เชียร์เต็มที่ค่ะ เชียร์ทีมชาติเต็มที่มั่นใจเราป้องกันแชมป์ได้แน่นอนค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
เมาหกสิบอะครับ
ครับ
อย่างนี้ต้องไม่ใส่ อร่อยกว่าฉ่ำ สาดฉ่ำๆเลยนะ น่ากินมากครับ
น้องเขินมากเลยเป็นยังไงวันนี้มาเชียร์ทีมชาติไทย
ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากที่แบบเออเราได้มีโอกาสมาเชียร์ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็
ครับ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
มีใครเหรอเชียร์ใคร
เชียร์พี่อุ้มเนาะ
ผมเชียร์ตัง
พี่ มาเชียร์ทหารรัฐพี่อุ้มกับพี่ตังเล่นตรงกลางด้วยกันสนุกไหมดีไหมดีไหม
ใช่ตัง
จากที่ดูนัดแรกก็ก็
ครับ
น่าเข้าขานะพี่พี่อุ้มก็เป็นตัวรุกพี่พี่ตังก็ก็รับสลับกันก็ค่อนข้างลงตัวนะครับผมว่าคู่นี้
ครับ อืม ครับ อืม
น่าสนใจนะครับ
เล่นยาวๆแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับพี่พี่พี่อุ้มเล่นตรงกลางนี้ยาวๆนี้ได้เลยครับครับ
อืมครับ ถ้าพี่อุ้มเล่นตรงกลางใครจะมาเล่นแบ็คแทนพี่อุ้มได้
นัดที่แล้วสหรัฐก็ถือว่าฟอร์มยังยังผมว่าผมมองว่ายังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปรับกับพี่อุ้มนิดนึงอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นนะครับครับครับลูกลูกเปิดลูกอะไรนี่ก็ยังยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับ อ่า
สหรัฐครับ
ครับพี่มุ้ยเก่งเหมือนเดิมไหม
รู้สึกเหมือนเดิมค่ะ ก็อยากให้สู้ๆค่ะ ขอให้เราได้แชมป์
ครับก็ ทำให้เต็มที่ครับผมว่ามันเป็นศึกศักดิ์ศรีครับยังไงก็ พวกพี่ๆก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแหละผมเชื่อว่าว่าแฟนๆฟุตบอลก็ ให้กำลังใจอยู่แล้วครับยังไงก็สู้ๆครับ
ไทยจะยิงเยอะขนาดไหนครับ
โอ้ยผมว่าสี่ลูกมีแน่นอน
ทำไมถึงสี่ลูกเลยพี่ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจมั่นใจครับ น่าจะสี่สี่ศูนย์อ่ะได้อยู่
ขอให้ยิง สี่ศูนย์ เหมือนที่พี่
ครับ
หวังไว้ครับผมขอบคุณครับ เดิมนะครับได้ประตูเร็วจากพี่มุ้ยครับตั้งแต่นาทีที่สองนะครับแล้วก็พี่อุ้มเปิดขาประจำเลยเดี๋ยวต้องรอดูครับเวลาที่เหลือเนี่ยไทยจะทำประตูได้เพิ่มหรือเปล่าอยากให้ยิงสัก ห้าหก เมตรครับนาทีที่ นะครับไปแล้วพี่มุ้ยเบิ้ลอีกแล้วครับไทยนำ สองศูนย์ แล้วนาทีที่สามสิบแปด พี่ก๊อฟก็ยิงพี่ก๊อฟก็ยิงจะไปเล่นมาเลแล้วต้องยิงโชว์แบบนี้ครับพี่ก๊อฟ เอ้าสุพนันท์บุรีรัตน์ก็มาครับสี่ประตูต่อศูนย์ลองดูว่าถึงห้าหรือหกเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู อ่ะจบไปแล้วนะครับสี่ประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเรามาดูมาคุยกับคุณโบโบ้หน่อยเกิกชัยคุณโทวันนี้เขานั่ง ภาคตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย สี่ศูนย์ โอเคไหมคุณโบโบ้
สี่ศูนย์ ก็ถือว่าวันนี้ถือว่าโอเคนะ โอเคกว่าเกมที่ชนะบรูไน
ครับ ครับ
ดูรูปแบบการเล่นการวิ่งการเข้าทำเนี่ยก็ถือว่าเอ่อวันนี้ทำได้ดีกว่านะผมว่าทำได้ดีกว่าทาง
อืม ครับ ครับ อืม
เกมที่เจอกับบรูไนโอเคเกมกับบรูไนอาจจะเกมแรกเนาะมันอาจจะการเล่นมันอาจจะยังไม่ลงล็อกแต่เกมนี้ดูดีขึ้นดูดีขึ้นแล้วก็ผมว่าเอ่อมุ้ยเองเนี่ยก็ยังขาดไม่ได้แต่น่าสนใจที่ว่าธีราทรนี่แหละ
ครับ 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 อืม ครับ ถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติขาดธีราทรไป
ครับ ขัดใจ
เกมกับอินโดไปขาดใจไหม
เอ่อไม่ถึงกับขาดใจแต่
อืม
เอ่อสังเกตว่าบอลเนี่ยเอ่อถ้าตัวที่จะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะถ้าดูกันดีดูกันดีๆนะ
ครับ อืม
แทบจะไม่เคยเห็นศศลักษณ์เปิดเข้าไปเลยไหม แทบจะไม่เคยสุพนันเปิดเข้ามาเลยไหม
สุพนันก็ไม่เห็นนะอ่าใช่
ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
บอลจะมาอยู่ที่ธีราทรทั้งหมดเลย
ครับ ถ้าไม่มีธีราทร เลือกใคร
เอ่อ ถ้าไม่มีธีราทรนะผมว่าคนที่กล้าออกบอลจริงๆเนี่ย
ครับ
คือวีระเทพนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้วีระเทพด้วยฟอร์มเนาะว่าจะสมาธิขนาดไหน
อืม อืม อ่า ครับ
อ่าถ้าถ้าในตอนที่เขาเล่นในครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเขาดีมากนะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะ
ใช่ใช่
เก็บบอลได้ครองบอลได้แล้วก็จ่ายบอลไปข้างหน้าได้ดี
อืม ครับ
อ่า
อืมอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ มาต่อมาต่อนี่ผมมีอดีตเหรียญทองทีมชาติแต่ไม่ใช่ฟุตบอลนะเป็นยิมนาสติกเขาม้วนหน้าได้ที่ยี่สิบรอบวันนี้เขามาดูบอลด้วยพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
ดูบอลสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอ็กซ์เป็นไงบ้างบอกบอกแฟนรายการผมหน่อยหรือว่าวันนี้ไทยชนะ สี่ศูนย์
โอ้เกมนี้ดีกว่าเยอะ
ครับอืม
ดีกว่าเยอะชัดเจน
อืมอืม
เอ่อเป็นรูปแบบมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วที่เด่นที่สุดคือพี่มองว่าเป็นเจ้าอุ้มธีราทร
ครับ อืม อืมอืมอืมครับ
คือคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่ง Ex Extra
ครับ
คือคือเอาดูคุณดูดิเขาพล่านทั้งสนามอะยืนทุกตำแหน่งในสนามแล้วเล่นได้ดีด้วย
อืม ครับตอนหลังเขาจะมาเล่นกองหน้าแล้วนะ
อาใช่เห็นไหม
ใช่ไหม
คุณดูไปยืนเซนเตอร์ก็ยืนซ้ายก็ยืนขวาก็ยืนกลางก็ยืนนี่ตอนหลังท้ายเกมมายืนศูนย์หน้าอีก
อืม ครับ ครับ ขยับลงมาหน่อยถ้านอกจากธีราทรใครเล่นเด่นๆเป็นรองธีราทรอีกสักคนอะ
เป็นรองเหรอ
นอกจากพี่มุ้ยอะ
นอกจากพี่มุ้ยเหรอ
อืมอืม
ที่มองตอนนี้เนี่ย เอกนิษฐ์ก็ดีนะพี่มองว่าเอกนิษฐ์ดีดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะ
ดีใช่ไหม อ่าดีขึ้นมากว่าเดิมจากสโมสร
ใช่
อืม
ที่คือเราก็ต้องเข้าเข้าใจเอกนิษฐ์เขาเขาห่างไปพอสมควรไง
ครับ
แต่ก็ก็กลับมาค่อนข้างจะดีขึ้นกล้าเล่นขึ้น
ครับอืม ครับ
ทางซ้ายทางซ้ายศศลักษณ์ก็ยังได้ในระดับหนึ่ง
อ่าอ่า
อา
พี่เอ็กซ์เป็นคนทายสกอร์แม่น
อะฮะ
ไทยกับอินโดไปเยือนอินโดฟันธงสกอร์หน่อย
ไปเยือนอินโดเนี่ย
ครับ
โอ้โฮนัดนี้เหนื่อยนะ
อืมอืม
แต่ แต่แต่พี่ว่า ไทยก็ยัง เหนือกว่าเหลื่อมกว่าคืออินโดเนี่ยต้องยอมรับเขาว่าเป็นเด็กสายเลือดใหม่ทำทีมกันมานานตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
ครับ อ่า อืม ใช่ ครับ อืม
เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมามีตัวนอกผสมอยู่ถ้าเปรียบเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ตัวต่อตัวเนี่ย
ครับ อ่า
พี่ว่าเด็กไทยมาตรฐานดีกว่า
เอาสกอร์เท่าไหร่
สกอร์เลยนะ
ครับ
ไทยบุกไปชนะ สามหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ <laughs> เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์ที่ทีมชาติไทยเก็บสามคะแนนได้อีกครั้งนะครับเป็นหกคะแนนเกมหน้าวันที่ยี่สิบเก้าพักสองวันเองนะครับทีมชาติไทยจะไปเยือนอินโดนีเซียนะครับนะถ้าชนะเกมหน้าแน่นอนว่าเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ